นะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักครู่นะครับ วันนี้ทดลองออกอากาศนะครับ ก็อาจจะมีสะดุดบ้างนิดหน่อยนะครับ ครับ วันนี้เรามาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่นะครับ ผมไม่ได้นะครับ มาไลฟ์สดนะครับ เรียกว่าเกิน10 วันอีกมั้งเนี่ยนะครับ ก็ ราคาปุ๋ยเนี่ยมีการปรับราคาลงนะครับ ปรับราคาลงนะครับ โดยเฉพาะยูเรียนะครับ ปรับลง10 วันเนี่ยน่าจะปรับลงมาประมาณ3 ครั้งนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ยไปเข้าโรงพยาบาล <laughs> ติดโควิดนะครับ ติดโควิดนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ใน YouTube นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ใน Facebook ก็กดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับ เวลาผมไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนท่านนะครับ ว่าเรามีการไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่อเนกครับพี่สวัสดีครับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันได้นะครับ ก็ราคานะครับวันนี้นะครับ ทั้งยูเรียนะครับ 3000 นะครับ ก็มีการปรับราคาลงนะครับ ดูตัวแรกเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ 4600 กระต่ายนะครับ วันนี้ 1,530 ถึง 1,600 นะครับ 4600 ม้าบินนะครับ วันนี้ครับ 1,480 ถึง 1,550 นะครับ แล้วก็ 4600 นกปากห่างนะครับ 1,480 ถึง 1,550 46 สิงห์บินนะครับ 46 ยิปอินซอย 46 ม้าบิน 46 ท็อปวันนี่ยังไม่อัปเดตราคานะครับ สวัสดีนายพนิษพรนะครับ พี่นายพนิษพรนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ พี่จอเจน สวัสดีครับ พี่ธนงนะครับ สวัสดีครับพี่นะครับ ก็ต่อไปครับก็เป็นตัว 3000 นะครับ 3000 เหรียญทองนะครับ ก็ยังเป็น ตัวนี้เขาไม่ได้แจ้งราคามาแต่ว่าราคามาแล้วครับ 1,100 ต้นๆนะครับ ถึง 1,200 นะครับ แล้วก็ 3000 มาบินก็ 1,100 ต้นๆเหมือนกันครับ ถึง 1,200 ถึง 1,300 นะครับ ส่วนสิงห์บินนะครับ 3000 สิงห์บิน 1,190 ถึง 1,280 นะครับ 3000 นกปากห่างนะครับ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ แล้วก็ 2700 UCS นะครับ ของชาลีเฟสนะครับ ตัวนี้ 25 โลนะครับ 25 โลนะครับกำลังฮิตเลยเขาเรียกปุ๋ยทุเรียนนะครับ ตัวนี้ 630 ถึง 650 นะครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นตัว 21นะครับ2100 S Cat ครับของม้าบินนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 940 ถึง 990 นะครับ อันนี้ในอ้อยใช้เยอะนะ ในอ้อยใช้เยอะนะครับ แล้วก็ 2088 นะครับ นกปากห่างเนาะ 1,250 ถึง 1,300 ไอ้กระสอบเหลืองๆอะพี่ใครที่เคยใช้ก็บอกแนะนำหน่อยนะครับ สวัสดีครับพี่นอน สวัสดีพี่ดอกไม้นะครับ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจด้วยนะครับ ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับ ตัว 1888 มงกุฎ 1888 มงกุฎอยู่ที่ 1,190 ถึง 1,280 นะครับ 1888 ม้าบินนะครับ 1,100 ถึง 1,180 นะครับ 1688 สิงห์บิน 1688 ม้าบินนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ 1,080 บาทถึง 1,150 1688 กระต่ายนะครับ 1,090 ถึง 1,150 นะครับ 1688 แม็ก แคลเซียมบวก กำมะถันนะครับ ของเหรียญทองนะครับ 1,050 ถึง 1,150 นะครับ 1620 0เหรียญทองยังไม่อัปเดตนะครับ แล้วก็อันนี้มีข่าวด้วยครับ 1620 0 ของกระต่ายเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เข้านะครับ ซึ่งของยังไม่มีของขาดเลยนะครับ ยาวเลยเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีของมาเดือนหนึ่งแล้ว ผมมีตัวนี้แนะนำครับ 1620 0เป็น 1620 0 ของ ใบไม้ เอ้ยไม่ใช่ของกาโซนี่นะครับ นี่เลยตัวนี้เลยนะครับ 1620 0 กาโซนี่นะครับ อันเนี้ย เกรดเดี๋ยวผมจะให้ดูเม็ดนะครับ ตัวนี้เกรดเดียวกับ เรียกว่าเป็นปุ๋ยใช้ในพืชสวนได้นะครับ ตัวนี้ไม่แพงด้วยนะครับ อยู่ที่ 1,190 เนี่ยดูเม็ดนะฮะดูเม็ด ก็ถือว่า เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้น้อง นี่ครับเม็ดหวานง่ายครับ แต่เม็ดจะเป็นสีดำนะครับเม็ดจะเป็นสีดำ นะครับ ก็แนะนำครับอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับหนึ่งตัวเลือกที่ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ โอ้ที่หน้าร้านนี่เรียกว่าเป็น สนามแข่งรถไกลๆเลยครับแรลลี่เลยครับตอนนี้ เพราะว่าเป็นเส้นตรงครับ4เลนนะครับ อ้าวเดี๋ยวใครที่เข้ามาแล้วนะครับ เราเตรียมเล่นเกมมาเลยนะครับ มีเกมให้เล่นอีกแล้วนะครับ ผมใช้ถ่ายภาพนะครับ รางวัลเป็นอะไรดีน้องๆ ขอเป็นเสื้อแล้วกันเนาะเดี๋ยวเหยียบทางนี้ดีกว่า เป็นเสื้อ ขอเสื้อหนึ่งตัวครับขอเสื้อหนึ่งตัว เอาแล้วนะครับ พี่สนิทมาอินสวัสดีครับพี่นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว กิจกรรมตัวนี้นะครับ ผมจะขึ้นภาพให้และทายว่าเป็นภาพอะไรนะครับ เป็นภาพของอะไรนะครับ มาแล้ว แจกเป็นเสื้อเลยนะครับ อันนี้วันนี้ทดลองออกอากาศนะครับ เดี๋ยวให้น้องขึ้นภาพเลยนะครับ พร้อมยังพร้อมขึ้นภาพยังทายว่าภาพที่ขึ้นมานะครับเป็นอะไรเป็นอะไรก่อนนี่ได้เสื้อเลยตัวนี้เลยนะครับ ครับ ภาพขึ้นมาแล้วนะครับภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ทายก่อนนะครับ ภาพขึ้นมาแล้ว ให้น้องขึ้นภาพเลยครับ ทายเลยไหมครับทายมาได้เลยครับพี่นะครับ เดี๋ยว ถ้าใครทายถูกได้เสื้อเลยนะครับเสื้อที่ผมให้เมื่อกี้นี้โชว์ให้ดูเมื่อกี้นี้ ภาพอะไรครับ มีใครทายถูกหรือยัง น็อตมีใครทักเข้ามาแล้วกด คอมเมนต์โชว์ขึ้นมาหน่อยนะครับ ยังไม่มีใครทายนะครับ ภาพที่สองภาพที่สอง ภาพที่สอง ภาพที่สองครับ ภาพอะไรภาพอะไรได้เสื้อแจกให้ฟรีเลยนะครับ ภาพที่สองขึ้นมาแล้วครับภาพที่สองขึ้นมาแล้ว ภาพอะไรครับ มีพี่บอกนกปากห่าง เอ้าไม่ใช่ครับไม่ใช่ พี่ชิโนบอกนกปากห่างพี่สมหวังบอกขอดูอีก มีหนึ่งคนครับ ทายถูกแล้วครับ พี่ ธีรศักดิ์ พี่ธีรศักดิ์ทายว่าทุเรียนถูกไหม ถูกไหมครับ เอา ให้ถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มภาพที่สามมาภาพที่สามมา พี่ก็บอกไม่เห็น <coughs> ภาพที่สามมาภาพที่สามมาครับ ภาพที่สามมาแล้วมุมขวา สองพยางค์ครับสองพยางค์ สองพยางค์ นะครับสองพยางค์ พี่ คุณเตยบอกสองพยางค์ มีคนไทย พี่ชยาถ่ายว่าทุเรียนถ่ายมาอีกถ่ายมาอีกถ่ายมาอีก นะครับเอาภาพ อีกภาพหนึ่ง เอาอีกภาพหนึ่ง นะครับพี่จอเจนก็บอกทุเรียน พี่จอเจนบอกทุเรียนอีกภาพหนึ่งครับ พี่สมหวังทุเรียนอ้าวมา เฉลยเลยเดี๋ยวไม่มีเสื้อเดี๋ยวเสื้อไม่พอทั้งหมด4 หรือ 5 คนนะครับที่ทายมาเมื่อกี้นะครับเฉลยเลยครับน้องน็อตนะครับให้น้องน็อตเฉลยเลยครับ เป็นภาพทุเรียนนะครับ4 ท่านนะครับ4 ท่านหรือ 5 ท่านนะครับที่ทายมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะครับ มีทั้งสองเพจเลยนะครับโอ้เราก็แจกทั้ง10ตัวเลยเนี่ย โอ้โหรอบนี้ครับเพราะละเราไลฟ์3ที่นะครับ3ที่เลยนะครับก็คือเพจนาดีดีค้าส่งแล้วก็นาดีดี.com แล้วก็ YouTube นะครับ ทั้งหมด3ที่เลยนะครับ แอดมินบอกว่าพี่ก๊อฟลืมอะไรไปเปล่าไม่ได้ไลฟ์ช่องเดียวนะตอนนี้ไลฟ์3ช่องนะครับ มีคนถูกไปกี่คน
ค้าส่งสองคน
ขาส่ง2คนแล้วก็ nadd.com น่าจะหลายท่านอยู่นะครับเดี๋ยวให้แอดมินทักเข้าไปใน กล่องข้อความนะครับแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ในนั้นครับเราส่งให้ฟรีเลยนะครับเสื้อนะครับใครที่เคยเล่นกิจกรรมกับเรารู้อยู่แล้วนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับช่องทางการติดตามของเรานะครับนี่มุมด้านขวาเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องน็อต ขึ้น pop-up ให้นะครับมีทั้ง www.nadd.com นะครับช่อง YouTube ก็ nadd.com นะครับ Facebook ก็เพจ nadd.com เพจ nadd ค้าส่งนะครับแล้วก็ Lazada Shopee นะครับมีทุกช่องทางเลยนะครับ search หาเรา nadd.com ครับมีสินค้าจำหน่ายนะครับสินค้าเคมีเกษตรนะครับทุกอย่างเลยนะครับก็สามารถติดตามเราได้ครับของเราของจริงแน่นอนครับมีไลฟ์สดมีแจ้งราคามีอัปเดตสินค้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าซื้อสินค้าออนไลน์เดี๋ยวนี้มันมีหลอกลวงกันเยอะนะครับแต่ของเรานะครับ เป็นทีมงานที่มีคุณภาพครับมีตัวตนจริงๆมีหน้าร้านจริงๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งใน Facebook ใน YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับทีมงานแล้วก็ผมนะครับก๊อฟ nadd.com ครับต้องขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับ